อันนี้เราทำเป็นระบบอินทรีย์ครับก็คือใช้แค่ปุ๋ยคอกขี้หมูขี้วัวตามพื้นที่ที่เราหาได้ครับ
ปุ๋ยคอกขี้หมูขี้วัว
ผม ครับผม
อย่างนี้เราทานได้แบบว่าไม่ต้องตะขิดตะขวงใจใช่ไหมว่าเฮ้ยมันมีสารพิษโอ้ยคุณพี่เจ
ใช่ครับ ครับผม
เยอะมากเลยครับ
ครับ
โอ้ยนี่คือแบบว่าที่นี่คือเป็นแหล่งผลิตผักอินทรีย์
ครับผม
ขนาดนี้เลยเนาะโหเรียกเรียกว่าอะไรนะครับ
ครับผม วอเตอร์เกตหรือบ้านๆที่ผักน้ำครับ
ผักน้ำทานกับก๋วยเตี๋ยวอะครับหรือไง
ใช่ครับก็เด็ดใบนี้ไปแทนผัก
เรามาพามาดูโรงเพาะชำบัตเตอร์นัทกันนะครับ
แต่ตัวนี้พอเรานึ่งไปปุ๊บมันจะมีรสชาติความเนื้อแน่นแล้วก็หวานในตัวครับ
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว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 ผมไม่เห็นมีคำว่าคิดถึงครับทำไมมีคำว่าคิดถึงได้ยังไง
ผมก็ลองเขียนเล่นครับ
เมล่อนญี่ปุ่นนะครับน่าทานขนาดไหนนะครับ สวัสดีครับวันนี้รายการเกษตรสิบทิศนะครับก็ จะพาท่านมา ได้ความรู้ นะครับเกี่ยวกับการปลูกเมล่อนการปลูกผักอินทรีย์นะครับแล้วก็ มีอีกมากมายให้เราได้เรียนรู้นะครับที่นี่เลยครับ ไร่เหมือนจันทร์ครับ ก็ไม่ไกลไม่ไกลครับอยู่ในกรุงเทพมหานคร นะครับแถวเลียบคลองทวีวัฒนานะครับ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันครับว่ามีอะไรบ้างในไร่สวนไร่เหมือนจันทร์เนี่ยจะมีหลายโซนที่เราจะ ได้ชมได้ศึกษากันนะครับทีนี้เดี๋ยวจะพาไปชม ส่วนของ ปลูกผักอินทรีย์นะครับว่า จะมีไงบ้างนี่ผมนัดพี่เข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันครับไปครับ อ่าพี่เจ สวัสดีครับ
อะไรครับ
นี่ส่วนนี้เราก็ จะเป็นเกี่ยวกับผักอินทรีย์นะครับซึ่งเป็น ผลิตภัณฑ์หนึ่ง ของไร่เหมือนจันทร์ที่นี่นะครับในใกล้ๆกับคลองทวีวัฒนานะครับ ทีนี้พี่เจมีอะไรแนะนำผมบ้างครับไหนเชิญเลยเดี๋ยวผมขออ้อมไปนู้นดีกว่าจะได้เห็นชัดๆอันนี้เรียกผักอะไรครับพี่
ครับผม อันนี้เขาเรียกว่าเป็นคะน้าหรือผักเคลครับ
คะน้า
ครับเอาไว้จัดจานเวลาทำอาหารนะครับ
เฮ้ยทำไมคะน้าหน้าตาแปลกๆมันคือคะน้าอะไรเอ่ย
คะน้าผักอ่าเขาเรียกคะน้าเฟลอะไรสักอย่างนะครับ
อ๋อครับมันเป็นของประเทศอะไรรู้ไหมครับหรือยังไงครับ
เขาน่าจะพัฒนาสายพันธุ์มาครับ
แล้วส่วนใหญ่ก็เอาไปทำอะไรครับอันนี้
จัดจานนะครับจานอาหารนะครับ
อ๋อไว้ประดับจานอาหารทานทานได้ไหมอ่ะ
ครับผม กินก็กินได้ครับแต่ส่วนใหญ่ก็ประดับมากกว่าครับ
ทานได้ ส่วนใหญ่ไว้ประดับ
มีสลัดครับ
อันนี้คือผักสลัดอ๋อผักสลัดที่เราทานกันทั่วไป
ครับผม
อันนี้เราใช้ส่วนประกอบอะไรในการแบบบำรุงรักษามันนะครับ
อันนี้เราทำเป็นระบบอินทรีย์ครับก็คือใช้แค่ปุ๋ยคอกขี้หมูขี้วัวตามพื้นที่ที่เราหาได้ครับ
ปุ๋ยคอกขี้หมูขี้วัว
ผม ครับเอามา
มันมาจากไหนอ่ะ
ก็มาจากส่วนเหลือของมูลสัตว์นะครับ
คือเรามีเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวด้วยครับหรือถึงมีตรงนั้นหรือว่า
ไม่ครับก็เราไปหาตามพื้นที่ใช่ครับ
ไปหามาอ๋อ คิดว่าที่นี่เลี้ยงหมูกับวัวด้วย
เอามาทำเป็นระบบอินทรีย์คือหมักผ่านกระบวนการหมักนะครับ
ซึ่งในวิธีหมักเฉพาะ เฉพาะสูตรของที่นี่ด้วยหรือเปล่า
ไม่ใช่ของที่นี่ครับก็คือทั่วไปก็หมักได้ครับถ้าเรารู้วิธีการหมักนะครับก็คืออัตราส่วนว่าพืชอ่ะมันต้องการอะไรถ้าช่วงระยะต้นกำลังเจริญเติบโตต้องการ
อ๋อ
N แต่ช่วงหนึ่งต้องการ
ครับ
P อีกช่วงหนึ่งต้องการ K
อ๋อแต่ละช่วงเวลามันต้องการสารอาหารสารปุ๋ยต่างกัน
เพื่อการสะสมอาหารของเขา ต่างกัน แต่ถ้าเราใส่ให้กลับกันเหมือนเอา P ไปไว้ N แบบนี้พืชเขาจะไม่โต
อื
หรือเอา N ไปไว้หลังเขาพืชก็จะไม่โตเพราะว่าพืชต้องการช่วงแรกก็คือ
ม
N ก่อน เอ็น พี เค
ครับทีนี้เราทานได้แบบว่าไม่ต้องตะขิดตะขวงใจใช่ไหมว่าเฮ้ยมันมีสารพิษ
ครับผม ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
โอ้ยนี่น่าทานนะครับเนี่ย
ครับอันนี้เป็น ฟิลเล่
อ๋อก็เป็นผักที่ทานกับสลัด
นี่ก็คือสลัดนะครับ
ทั่วไปที่เราทานกัน
อันนี้ก็ปลูกไว้ขายกับจัดจานเหมือนกันครับ
ตรงนี้แค่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น
ใช่ครับอันนี้เป็นเหมือนปลูกใช่ครับเหมือนปลูกให้คนดูครับ
หรือเดี๋ยวจะมีตรงนู้นอีก อ๋ออันนี้เอาไว้ให้เราเชยชมกันเฉยๆสำหรับคนที่มาท่องเที่ยว
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคนะเดี๋ยวถ้าผมไปดูที่ปลูกจริงได้ป่ะ
ได้ครับ
อยากเห็นว่ามันแบบอลังการขนาดไหน
ครับผม
โอเคพวกเราเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า อันนี้เขาเป็นส่วนที่ว่าเอาไว้ให้ อะไรอ่ะนักท่องเที่ยวแล้วก็แขกทั่วไปครับก็มาชมวิธีการปลูกวิธีการ รักษาว่าเป็นผักอินทรีย์เนี่ยทำยังไงนะครับส่วนเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนที่ สวนจริงใช่ไหมตรงนู้นนะครับ
ครับอยู่ข้างในครับ
ซึ่งจะไปดูว่ามันเยอะขนาดไหน อ่าตอนนี้ โอ้ยคุณพี่เจ
ครับผม
เยอะมากเลยครับ
ครับ
โอ้ยนี่คือแบบว่าที่นี่คือเป็นแหล่งผลิตผักอินทรีย์
ครับผม
ขนาดนี้เลยเนาะโหเวลาเราจะเก็บเกี่ยวเอามาทานได้เนี่ยมันใช้เวลาประมาณสักตั้งแต่เริ่มต้นผลิตจนแบบต้นเล็กต้นน้อยอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ครับ
เรามันใช้เวลาประมาณกี่วันนะครับ
อ่าประมาณยี่สิบวันขึ้นไปครับ
ยี่สิบวันแล้วก็เอามาทานได้
ครับไม่ไม่เกินประมาณยี่สิบห้าวันครับ
อ๋อ
เพราะว่าถ้ามันเกินหลังจากนั้นไปมันจะทำให้ผักขมครับ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับเพราะว่าอายุเขาจะแก่
อ๋อแสดงว่าที่ผมทานมาผักขมนี่แสดงว่าเขาเก็บเกี่ยวเกินกว่ายี่สิบห้าวัน
ไม่ครับก็บางอย่างก็คือถ้าเรารดน้ำไม่ถึงหรือได้รับแสงแดดจัดเกินไปก็จะขมครับเพราะพืชเขาจะประดิษฐ์ยางออกมา
อืม อ๋อมันก็อยู่ที่เทคนิคของแต่ละสวนนะเนาะ
ใช่ครับเพราะถ้าเขารดน้ำถึงก็คือเหมือนน้ำไปเจือจางความขม
อ๋อ ฉะนั้นฝนตกเนี่ยแทบไม่ต้องลดเลยว่างั้น
ใช่ครับ
อันนี้ฝนตกไหมวันนี้เมื่อคืนไม่ตกเลย
มันยังไม่ตกเลย ครับ
<laughs> อุ้ยนั่นผักอะไรนั่น
watercress
ทานกับอะไรเอ่ย
เอาไอ้ขายกับก๋วยเตี๋ยวครับ
เรียกเรียกว่าอะไรนะครับ
watercress หรือบ้านๆที่ผักน้ำครับ
ผักน้ำทานกับก๋วยเตี๋ยวอะครับหรือไง
ใช่ครับก็เด็ดใบนี้ไปแทนผัก
อ๋อ
คือถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวก็คือมีใส่ผักบุ้งใส่ถั่วงอกอะไรพวกนี้แต่เราใช้ผัก
ครับ
watercress ใส่ครับ
อุ้ยขึ้นงามมากเลยครับเนี่ยเยอะมาก
ครับง่ายครับอันนี้ครับไม่ปลูกยากเลยครับแค่
พอพอจะบอกราคาหน้าฟาร์มเนี่ยปกติขาย
เขาชั่งขีดประมาณขีดถึงสองขีดยี่สิบบาท
ขีดละสองขีดยี่สิบบาท
ใช่ครับ
ถูกถูกมากๆครับถ้าเทียบกับ เราต้องไปซื้อในห้างอะเนาะ
เราจากเหลือกินแล้วเราก็มาปักมันก็ขึ้นครับเพราะมันปักง่ายครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผมเห็นผมเห็นซีดีทำไมปกติผมเห็นมันห้อยตูดช้างทำไมมันห้อยตรงนี้
เขาไว้ไล่
ซีดีไว้ทำอะไรเนี่ย
เขาไว้ไล่แมลงครับ
จริงเหรอครับ
ครับ
คือตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับก็คือถ้าแบบแมลงมันเห็นว่ามี reflect เหมือนก็เป็นไฟแวบๆหรือไปสะท้อนกับแสงแดดเนี่ยบางที แมลงมันก็ตกใจตามธรรมชาติของมันนะครับก็ทำให้แมลงมันรบกวนน้อยลง
ครับ ครับ
ก็ประมาณอย่างนั้นมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่อารมณ์เหมือนหุ่นไล่กาในงาข้าวอะครับเฮ้ยไอตรงนั้นเขาเรียกว่าแตงกวาญี่ปุ่นป่ะครับใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผมโอเคไปดูกันไปดูกัน โอเคครับเมื่อกี้ พี่เจบอกว่ามีแตงกวาญี่ปุ่นนี่
ครับผม
เป็นไงล่ะแตงแตงญี่ปุ่นกับแตงไทยมันแตงกวาไทยมันต่างกันยังไงนะครับ
คือก็ว่าตามที่ข้อมูลนะครับก็ว่าอ่ากินไปก็จะเป็นอ่าโรคเกาต์
ครับ อ๋อซึ่งเราก็
เพราะว่ามันจะมีไส้ในเยอะในแตงกวาตามที่เขาวิจัยนะครับแต่ถ้าเป็นของญี่ปุ่น
อืม
แตงคือมันจะไม่มีไม่มีไส้ใน
อื
ก็คือทำให้ลดของอาการของเกาต์ลงได้ครับ
ม นี่ทานได้ยังเนี่ยนี่
ยังครับยัง
ยังต้องใหญ่อย่างนี้เลยใช่ไหม
ถ้าจะทานได้ก็ประมาณลูกนึง
มีลูกใหญ่ๆไหมลูกไหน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 
ลูกจะยาวหน่อยครับ
อืมคล้ายๆบวบนะ คล้ายๆบวบของบ้านเราอ่ะใช้เวลานานไหมครับเผื่อได้ทานมาเนี่ยครับ
<laughs> ครับ เขาประมาณเดือนกับเดือนครึ่งอะ เดือนนิดๆก็เริ่มติดลูกแล้วครับ
อืม รสชาติเป็นไงอ่ะ เหมือนแตงไทยเราป่ะแตงกวาเราป่ะ
เพราะมันจะมีความกรอบก็จะเหมือนกับนุ่มๆหน่อยครับ
แล้วแล้วแล้วเขาขายกันยังไงอะครับ
อันนี้ก็เพิ่งเริ่มปลูกมัน
อ๋อช่วงเริ่มทดลอง
ยังไม่ทราบครับ ใช่ครับ
นี่อยู่ในช่วงทดลองนะครับที่นี่ที่ไร่เหมือนจันนี่เอ่อ
ครับผม อันนี้ก็เพิ่งปลูกครั้งแรกครับ
กำลังทดลองอันนี้เป็นแบบ แปลงทดลองเลยครับทีนี้มีรู้สึกเหมือนจะเป็น เขาเรียกอะไรมันมันใช่ผลไม้ไหมครับอันนี้
ก็เป็นตระกูลพืชเหมือนกันนะครับก็เรียก
คุณพืช
ครับบัตเตอร์นัท
ก็คือบัตเตอร์นัทนะครับเห็นช่วงนี้เขานิยมเหลือเกินบัตเตอร์นัททำอะไรบ้างก็ไม่รู้ทำอะไรครับส่วนใหญ่
ครับ ก็ไปทำขนมก็ได้ครับ
ทำขนมทำขนมได้ด้วย
ใช่ทำขนมทำอาหารก็ได้ครับ
ขนมหวานเนี่ยครับ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูในโรงเพาะชำบัตเตอร์นัทกันนะครับตามมาครับ เรามาพามาดูในโรงเพาะชำบัตเตอร์นัทกันนะครับ อีนี่เรียกว่า ช่วงที่กำลังออกพิษออกผลอยู่เยอะมาก
ครับผม
ทีนี้บัตเตอร์นัทนี่มันเราไปทำอะไรทานได้บ้างครับ
ทำพวกขนมก็ได้ครับขนม
ทำขนมแบบที่พูดแล้วว่าเราทำขนมกันแล้วทำถ้ากำแกงอะครับแกงประเภท
ครับ ครับ แกงก็ได้ครับการที่เราเอาจากบัตเตอร์นัทนี้ครับไปแทนอ่าฟักทอง
ฟักทองอ๋อ
ใช่ครับ
แล้วรสชาติมันจะแตกต่างกับฟักทองไงบ้างครับ
ถ้ารสชาติของบ้านเราฟักทองก็คือถ้าเรานึ่งเฉยๆไม่มันจะไม่มีรสชาติอะไรมันจะจืดจะนั่น
อ๋อ
แต่ตัวเนี้ยพอเรานึ่งไปปุ๊บมันจะมีรสชาติความอ่าเนื้อแน่นแล้วก็หวานในตัวครับ
ใช้เวลาประมาณกี่วันถึงจะได้ทานได้อะครับ
อ่าเริ่มจากผสม ดอกอะไรเสร็จปุ๊บ
ครับ
อีกประมาณเดือนครึ่งครับสี่สิบห้าวันถึงจะเก็บได้ครับ
สี่สิบห้าวันเราก็ได้ผลแบบ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าก่อนเขาจะแก่เขาจะเป็นสีนี้ครับ
ขนาดนี้ไปทานได้ใช่ไหมครับ ก่อนที่เขาจะแก่เขาจะเป็นสีอย่างนี้
มองมองมองขาว
ดูออกขาวๆ
ใช่ครับ
แล้วพอเริ่มทานได้
ขั้ว ขั้วเขาจะไม่พอเริ่มจะแก่หรือเริ่มจะตัดได้สีก็จะเปลี่ยนไปครับ
พวก ครับ ก็คือจะเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนไปก็คือจะเป็นผลออกสีน้ำตาลน้ำตาลอมแบบครีมครีมหน่อยนะครับ
จะเป็นออกสีน้ำตาล ใช่ครับ แล้วขั้วก็จะเริ่มน้ำตาลแต่ถ้าเริ่มน้ำตาลเข้มเมื่อไหร่ก็ตัดได้ครับ
อ๋อถ้าคั่วเนี่ยเริ่มแบบเป็นน้ำตาลเมื่อไหร่ก็ก็ตัดทานได้นะครับ
ก็จะแก่จัด ใช่ครับคือแก่จัดแล้วครับ
อืมโอเคใช่แต่สนใจสนใจเนี่ยอย่างที่บอกมาซื้อที่นี่ถูกมากติดต่อนี่เลยเจอพี่เจปุ๊บ มาตามรายการเกษตรสิบทิศค่ะ อยากจะมาซื้อบัตเตอร์นัทก็ได้เลยครับรับรองไม่แพงแน่นอนเนาะเดี๋ยวเราไปดูเมลอนกันต่อนะครับพี่เจครับอ่า
ครับผม
ตรงนี้เรียกว่าเมลอนอะไรครับพี่เจครับ
เมล่อนญี่ปุ่นครับ
เมลอนญี่ปุ่นนะครับนี่ดูเมลอนญี่ปุ่นนะครับน่าทานขนาดไหนนะครับก่อนที่เราจะปลูกเนี่ยครับมันเริ่มต้นจากยังไงบ้างอ่ะพี่เจคือสมมติว่าเอาแบบผมมีที่เปล่าๆเลยเนี่ยเริ่มต้นเลยครับ
ครับผม ถ้าถ้าเราปลูกเองหรือทดลองครับเราไม่ต้องทำโรงเรือนขนาดนี้ครับ
อ่ามันจะทำโรงเรือนนะครับ
เราก็หาตะข่ายหรือหามุ้งอะไรก็ได้คุมประมาณปลูกสัก สิบต้นยี่สิบต้นก่อนครับคือทดลองเพราะว่าเมลอนน่ะเป็นพืชที่ถามว่าดูแลยากไหมก็ไม่ยากถามว่าดูแลง่ายไหมก็ไม่ง่าย
ครับ ครับ
มันอยู่กลางๆอยู่กลางๆก็คือหมายความว่าเรามีองค์ความรู้มากเพียงน้อยเพียงไหนเกี่ยวกับเมลอนเพราะเมลอนเนี่ยมีก็เรียกว่ามีความเปลี่ยนแปลงตามอากาศ
ครับ อื
ถ้าอากาศไม่ดีอากาศปิดมืดไม่มีแดดลูกเขาจะไม่โตต้นเขาจะไม่โตถ้าไม่มีแดด
ม ครับ
ลูกก็จะเล็กอ่าเราถ้าใครอยากปลูกก็ซื้อมาครับเม็ดหรือเราซื้อลูกมารับประทานแล้วก็เม็ดเพาะได้ครับ
ครับ อ๋อคือเราทานเนี่ยเราซื้อมาเนี่ยแล้วก็เอาเม็ดเนี่ยไปจิ้มปลูกได้เลย
ได้ครับแต่คุณภาพมันจะไม่ดีเท่ากับเม็ดที่เราซื้อ
ง่ายๆอ๋อ
เพราะว่าถ้าเราไปปลูกต่อมันจะกลายพันธุ์ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับถ้าเราอยากตั้งใจปลูกหรือศึกษาเราก็ปลูกอย่างเม็ดที่เราซื้อมาหรือ
อ๋อ ครับ
มีใครกินใครได้แล้วก็ขอเม็ดก็มาปลูกได้เพื่อทดลองทดลองอะไรคือทดลองให้รู้ว่ากระบวนการปลูกของเขาตั้งแต่เริ่ม
ครับ ครับ
เพาะกล้าเริ่มย้ายกล้า
ครับ
เราไม่จำเป็นต้องให้ลูกโตลูกสวยลูกหามขอให้รู้ขั้นตอนมันก่อนว่าหนึ่งสองสามทำอะไร
อืม ครับ ครับ
เพราะถึงเวลาปุ๊บเราจะได้ทำเราจะได้เป็นเรียนรู้อากาศ เรียนรู้นิสัยของเมลอน
อืม
เรียนรู้ว่าเขาต้องการปุ๋ยแบบไหน
ครับ
ต้องการความชื้นขนาดไหนต้องการน้ำต้องการแสงแดดอะไรต่างๆเยอะครับ
ครับ อันนี้เรียกว่าเมลอนญี่ปุ่นนะครับ เมลอนญี่ปุ่นไม่แน่ความว่ามาจากญี่ปุ่นใช่ไหม
มาจากญี่ปุ่น
มาจากญี่ปุ่นอ๋อเราคิดว่าแบบว่ามีแต่ชื่อ
เพราะเม็ดที่เขานำเข้ามาครับ
เหรอครับก็คือมีการนำเข้าเมล็ดเข้ามา
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เอามาบ่มเป็นต้นกล้าอย่างที่พี่พี่เจว่าเมื่อกี้นี้
ใช่ครับมาเพาะเองครับ
ผมเห็นมีเมลอนเหลืองๆเขาเรียกเมลอนอะไรนะครับ
อันนั้นเป็นพันธุ์ของจีนครับ
พันธุ์ของจีนรสชาติมันแตกต่างกันยังไงบ้าง
ครับ ถ้าเป็นของญี่ปุ่นเนี่ยก็คือมันจะมีความหอมนุ่มแล้วก็หวาน
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นเป็นของจีนลูกเหลืองก็คือจะมีความกรอบ ความหวาน
ความกรอบความหวาน
ครับผม
พี่เจมีเทคนิคยังไงในการเก็บเกี่ยวครับสมมุติว่า มีเทคนิคอะไรไหมว่าลูกเนี้ยโอเคเนี่ยสวยทรงสวยทรงดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เก็บเกี่ยวหรือพร้อมทานนั่นก็ดูสามอย่างก็คือดูใบ ดูขั้วกับดูตูดเริ่มแรกก็คือใบแต่นี่ใบไม่ค่อยชัด
เฮ้ยเดี๋ยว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 ผมไม่เห็นมีคำว่าคิดถึงครับทำไมมีคำว่าคิดถึงได้ยังไง
ผมก็ลองเขียนเล่นครับ
อ้าวแล้วมันเขียนยังไงอะครับ
เอาอะไรก็ได้ครับเหลี่ยมๆที่นั่นก็ขีดไป
ทำตอนไหนอะครับ
ก็ทำก่อนที่เขาจะขึ้นลายครับ
อ๋อเหรอแล้วก็เราก็จะเป็นแบบนี้ได้เลยฉะนั้น
ใช่ครับเขาก็จะแตกลายตรงที่เราขีด
ฉะนั้นผมเขียนว่าน้องแคทคิดถึงน้องแคทนี่คือว่าก็จะขึ้นมาเลยครับว่าคิดถึงน้องแคทอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับได้ครับให้ดูตรงใบก่อนใบเนี่ยมันจะมีไว้สองใบคือใบใบนี้ใบเลี้ยงลูก อันนี้คือใบปรุงอาหารก็คือสองใบปรุงอาหารเหมือนกันแต่นี่คือสำหรับเลี้ยงลูกโดยตรงเพราะว่า บางบางช่วงบางเวลาถ้าขาดใบนี้จะส่งผลก็คือลูกไม่หวานก็มีด้วย
ครับ
ตรงขอบเนี้ยจะเป็นสีน้ำตาล แล้วมันจะแห้งเข้าไป หาแกนใน
ครับ ครับ
อันนี้คือใบที่หนึ่งแต่ตรงนี้มันมันไม่ค่อยแห้งแล้วก็สอง ให้ดูตรงตูดก่อน
อยู่ตรงตูด
ตูดตรงเนี้ย
ครับ
ก่อนที่ยังไม่แก่มันจะไม่มีลายตาข่ายแต่ถ้าพร้อมจะตัดได้ปุ๊บลายตาข่ายก็จะเริ่มขึ้นนี่จะเห็นชัดนะครับ
อ๋อนี่เห็นชัดมากเลยครับนี่คือพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้ว
หรือภาษาบ้านๆก็คือทางเดินปวกอีกอย่างก็คือลายตรงขั้ว
ลายตรงขั้ว
มันจะมีทั้งแนวตั้ง มีแนวตั้งกับแนวนอน
ครับ
แนวตั้งบ่งบอกว่าลูกเริ่มแก่
อื
แนวนอน
ม
เส้นแนวนอนครับจะมองเห็นบ่งบอกว่าลูกเริ่ม
ครับ
เริ่มตัดได้แต่ถ้าจะตัดได้หรือไม่ได้ให้เราดูเส้นแนวนอนมีรอยปริแตกเมื่อไหร่
ครับ ครับ
ในในเส้นเขาอะครับ ก็คือจะบ่งบอกว่าลูกก็พร้อมตัดได้แต่ในส่วนของเมลอนเนี้ยไม่ต้องมีสามอย่างก็ได้ให้มีแค่สองอย่างก็คือมีขั้วกับตูดต้องมาพร้อมกัน
อ๋อ ครับ มีขั้วกระตูด ต้องมาพร้อมกันไอ้
ใบจะมาหรือไม่มา
ใบไม่มาไม่เป็นไร
ก็ได้มันจะทำให้ลูกหวานพร้อมตัด
อ๋อแต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าเขามาคิดถึงต้องมาแล้วครับ เก็บแน่นอนรับรอง อันนี้นะครับพี่ที่พี่เจเนี่ยเขียนเล่นเอาไว้นะครับก็คือเนี่ยมันก็จะเป็นลายแบบนี้ถ้าเรามาขีดบางทีมันอาจจะเกิดผลแบบมีเน่าบ้างอะไรบ้างนะครับมันก็จะเป็นเป็นเป็นลึกเกินไปหรือว่ามัน
ใช่ครับถ้าลึกเกินไปอะไรเกินไปครับ
มันมันมันเนี่ยทำให้ผลเสียหายฉะนั้นก็เลยเลยนี่คือพี่เจทำไว้ทดลองอะนะครับผมก็ สนุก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 เป็นบางลูกแต่ถ้าเกิดทุกคนจะมาเขียนอย่างเงี้ย ก็คงจะไม่สะดวกกับทางนี้นะครับโอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องสนุกสนุกกันเนาะดูดิคิดถึงครับคิดถึงคิดถึงนะเธอ